อยากเล่นเต็มสูบสักรอบ
อยากเล่น
ได้เดี๋ยวผมไปถามให้
มาครับ มาตัดสินระหว่างตี้เม็ดส้มกับตี้ pro player นะครับ ซึ่งโอกาสที่เราจะได้ปะทะกับผู้เล่นระดับสูงแบบนี้เนี่ยมันมีบ่อยๆนะครับ ผมก็เลยขอให้น้องกิตเนี่ย อ่าไปชวนเขาเล่นอีกเกมนึงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะ ก็ อยากเล่นแบบเต็มสูบสักครั้งนะครับ โดยที่ draft ban แบบจริงจังเลย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยต่อให้เราแพ้เนี่ยก็ได้ประสบการณ์นะครับผมทีนี้นะ ซึ่งทีมเราเนี่ยก็จะมีน้องกิตงายแล้วก็เราเรียกแม่ส้มนะครับ แก๊กแม่ส้ม แล้วก็อ้อยแม่ส้มนะครับ ส่วนในทีมเนี่ยก็จะมีแอดวีแล้วก็รีมินะครับที่ผมรู้จักนะครับ ส่วน pro player อีกสามท่านเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้จักไอดีในเกมเขานะครับ ผมก็เลยขอข้ามแนะนำตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ ใครที่รู้จักเอ่อผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับเอามาดูการพูดคุยกันระหว่างรับแบนกัน
เป็นอะ skill หนึ่งโกง
อีเลนกลางแรงกว่า ดีกว่าแครี่
อืมใช่
ตัวแก้มันก็แอนเนต ปู
อ่ะไอเน็ตเนี่ยนะ
แอนเนตกับปูอะแก้อีลิน
อืม
ยุยก็ได้อยู่ แต่เดี๋ยวนี้ยุยคนมันไม่ค่อยเล่นกันแล้วไม่รู้ทำไม
อ่ะตรงนี้สับสาระนิดนึงนะครับ ตอนนี้ rank สูงเนี่ยอ่ายุ้ยไม่ค่อยหยิบกันนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่า roam หลาย ๆ ตัวสามารถได้ป้อมได้นะครับ และทำให้เกมมันไว และยุ้ยเนี่ย อ่ามันต้อง late game มากๆอ่ะมันถึงจะเริ่มมี Impact กับทีมนะครับ มันก็เลยทำให้ยุ้ยเนี่ย ค่อนข้างที่จะหายไปจากเกมในช่วงนี้นะ แล้วก็ตอนนี้ทางฝั่ง pro player นี่เปิดลูอี้มาก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่เริ่ม combo หลาย ๆ อย่างนะ เอาไปเลนกลางก็ได้นะครับ ไปเป็น roam ก็ได้นะครับ ถือว่า draft มาดีมาก ๆ เลย
หัวโดนแก้
ต้นไม้อะเอ้ยดีนะเกมเนี้ย
ได้ได้ต้นไม้ได้
อีกตัว
เอาตัว
แวนไหม
แวนเหรอ
อ่าแวนไหมโหดนะ
แวนเรเรียมาก่อน
ทีหลังก็ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวโดน เอาแวนมา
ทีมเราหยิบแวนมานี่เพื่อป้องกันการโถมของลูอี้นะครับ ลูอี้ถ้ากดเกมได้แล้วมี carry ต้นเกมนี่สู้ยากมาก แล้วก็ทีมเราก็มีการหยิบต้นไม้มานะครับ เวลาลูอี้เรียกพวกมาเงี้ยต้นไม้มันสามารถปิดบ่อได้ครับ แล้วก็ตบรวบได้
มันเล่น
ชีอีอะคอมมตะ
มันเล่นเน้นโถมแน่เลยอ่ะ
เล่นอ้อยเกมนี้ไหวปะ หรือว่าเหนื่อย จะได้แบบหยิบอ้อยแล้วก็เอาพวกแบบปลาที่แบบไม่อยากเจอออกให้หมดเลย
ใช่คีล่านาคอสอะไรแบนได้หมด
หรือจะเล่นคีร่าเกมนี้แบบโหดอยู่นะ
ไป ไปก็ไหวกีฬาก็ไหวนะพี่
เอาที่เราอยากเล่นอะแต่พี่แอบเชียร์คีร่านะเกมเนี้ยแต่เอาตัวมั่นใจเราดีกว่าถ้าเราอยากโชว์เราก็กดอ้อยไงเออแล้วก็แบนคีร่า
<laughs>
อ้อยคือดี
เอามั่นใจเลยเอามั่นใจเลย
เอาเกมบัก เล็กตัวไม่ติดเอ้า
อันนี้กดอ้อยอยู่นะ
ตอนนี้ก็ทีมเราเลือกตัวบั๊กนะครับ ก็ ต้องปล่อยให้เวลามันหมดไปเองนะถึงจะเลือกตัวได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอข้ามส่วนนี้ไปละกัน
พวกเล่นโอเมนพวกนั้นแหละ แต่คิดว่าโอเมนโหดกว่านะเกมนี้ ใช่ไหม
อืมไม่น่านะ
ตัวผมไม่ไม่กลัวโอเมนแต่ว่าฟอร์เรน
อ่า
อ่าผมว่าตัดโอเมนดีกว่านะ
แต่ว่าคนอื่นผมไม่แน่ใจ
อืมรู้สึกว่าโอเมนมันชนะสามตัวบนแล้วมันลุยได้ไง
อืมเขาเรียกมาลำบาก
พอเล่นลุยมัน มันเฉยๆอ่ะพอเล่นลุยอ่ะพอมาเล่นชุดเดียวออกอยู่แล้วอะแต่โอเมนมัน reset ได้เรื่อยๆมันจะโกงเอามาแบนแบนให้แล้ววะ
แต่ถ้าปล่อย
เขาขาดป่ากับขาดออฟ ถ้าจะเล่นเรียวมาก็แบนโอเมนดีกว่าผมว่า
หรือลิกเตอร์
พอสู้ได้อยู่ แต่โอเมนเรียวมาน่าจะเหนื่อย แต่ต้นเกมเราจะเยอะไปไหมพี่บอมถ้าเอา เรียวมามาอีกตัว
อืมตัวต้นเกมเยอะเหรอ
อืม
แต่
เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูแบนเขาแป๊บ
ต้นเกม แต่ต้นเกมต้องรีบเล่นไงประเด็น
ถ้าต้นเกม เยอะเลยดิ
ตอนนี้ด้านไม่ใจผมเนี่ยตอนแรกผมอยากเล่นเร็วมากนะครับแต่ว่า อ่าดูจากดาวเนี่ยมีในใจสองตัวคือยีน่ากับยานนะครับ
ผมแอบเชียร์นี่นะพี่บอมไหนก็จะต้นเกมแล้วสกัด
ตอนนี้น้องกิจกังวลว่า offlane นี้เขาจะหยิบสกัดมานะครับ คือการเล่นคอมโถมเต็มที่เลย เราก็เลยหยิบลอเรียวมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วทีมเรามีลอเรียวมาส้มด้วย อ่ะอันนี้ก็จะกันการโถมได้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ที่นี่ก็หาตัว late game อีกตัวหนึ่งครับ
หึ
วันเดอร์ป่าไงวันเดอร์ลุยไงสลิงสลิง
ขอหยานครับ
หยานหรือยีน่าพี่บอมให้โอกาสเลือก
เอาเอาหยานหยานหยาน
จริงเหรอพี่
จริง
ผม เจยีน่านะอันเนี้ย
แต่ยีน่านี่หวานเจี๊ยบเลยนะ แต่เอาที่พี่บอมมั่นใจหยานเนาะ
เอาหยานครับหยานครับ
หรือซานิด
สันนิดออฟ ดาวนี้เล่นยาก
เอ้า ของแสลงนะพี่ตัวเนี้ย
<laughs> มีมีทั้งมีเรือมาด้วยเจอเรือมาเล่นลำบาก อ่ะก็เหตุผลที่หยิบยางในเกมนี้นะครับ ก็ทีมเราตัว late game เยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนทีมเขานี่ ผมสามารถสู้ได้สี่คนนะครับ ในช่วง late game นะเรียวมะ ลูอี้สลิมโตโร่ผมสู้ได้หมดเลย ผมจะแพ้แค่วันเดอร์ตัวเดียว ก็เลี่ยงปะทะเอาแค่นี้ แล้วก็เกมนี้หลายคนเชียร์ยีน่านะครับ แต่ผมมองว่ายีน่ามัน late game ไม่สุด อ่า เกมนี้ต้องการ late game เยอะมากๆนะครับ เพราะทีมเขาเนี่ย ถ้าเขาบุกต้นเกมไม่ได้ เขาก็ต้องเล่น late game รอวันเดอร์อยู่ดี เพราะงั้นเกมนี้เลยเลือกหยิบยานครับ มา มาดูเกมตัดสินกันครับ หลังจากที่ดูด้ามาเป็นเอ่อเกือบห้าทีนะครับ ก็พลังแฝงตามหน้าจอนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็ตามหน้าจอนี้เลยครับ
All of them. What do they know of an artist's struggle?
เกมนี้ก็ชนเลนกับลิวิกเหมือนเดิมนะครับ เอาเยอะจัดเลยเนี่ยลิวิกต้นเกม แทงรัวๆอยากจะแพ้ระยะนิดหน่อยครับ ไม่ไม่หน่อยอะแผ่นนี้แทงแรงมาก <laughs> แทงแล้วหนีแทงแล้วหนี
อ่าเสียคลิปตัวหนึ่ง
จบล่างครับจบล่าง
อย่าใช้ skill หมดนะครับ damage เราไม่พอปิดตอนนี้นะ
โซโล่น่าจะไปกลางว่ะ
เราเก็บ skill อีกรอบนะครับ อ่ะมังกรตอนนี้ผมได้ไป
ล่างนะครับ
จบล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ทางวิป่าเขาจบล่างนะครับ เราก็ต้องรีบเคลียร์ creep ก่อนนี้นะ โอ้รีบมาเติม
โอ้โน
โอ้เรียบร้อย
โซโล่อยู่บน
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
It's an entirely new vision.
ต่อด้วย
รออยู่ที่
แอดไปก่อนขึ้นเฮ้ยเข้าธรรมดา
A painting is like a window into the painter's mind.
ล่างสาม
ไปดีไหมเนี่ยไปไปอยู่นะครับไปอยู่
เหมือนเขาวุ่นวายกับร่างบ่อย
ผมไม่สี่นะ แต่เขาเจ็บอยู่ ต้องเคลียร์กลางอีกเว็บนึงอะ
ยังไม่ตีครับยังไม่
ไม่เปิดก่อนแน่เลย สลิมกับโซโล่น่าจะตีละ
ตีอยู่ครับ
To paint more is to see
เราน้อยกว่า
เดี๋ยวว่าหายนะครับ
ที่เราขึ้นบน
อยู่ล่างอยู่ล่าง
Thrill. The ecstasy must have that illustrated.
น่าจะกลางครับโตโลอยู่ครับ
No. No! This is not what I want.
ต้นเกมเนี่ยต่อให้ตัวเราเสียเปรียบยังไงเนี่ยก็ต้องสู้เขาบ้าง
มันได้หายนะครับ
Masterpiece! Sublime!
อืมเมดเขา
เหมือนสลิมจะกดอันติเออใช่
กลาง
กลางสอง มันเดอร์เอียงได้นะครับ
น่าจะได้ได้นะครับ
ลุยขึ้นบน ลุย
Now,
เขาคอ
ขึ้นบน
ขึ้นบนจะไป
ได้นะ
the others must be creating
เคลียร์ได้
ลุย
art on
อ้ายวันเดอร์อยู่
นะคอละ
ลุยฟิกละ
วันเดอร์นี่เขาจ้องเล่นล่างเนี่ยเขาเราเรียกขึ้นบน
ผมยิงยากว่ะตรงนั้นอะ
ไม่มี ไม่มีสกิลครับ
โซโล่ฟิก มันลึกไป อาจจะได้นะเนียนตีด้วย โอ้โหลงหลุม
Uncultured brutes, all of them.
มันได้ไม่มี เอ๊ะลุยไม่มีฟิกนะพี่
What do they know of an artist's struggle?
มีสลิมมีสลิม เดี๋ยวตายเลยเหรอ
เอียหอกโดน นะครับผม
ลึกไปหน่อยยิงไม่ได้
เขาโยกเล่นล่าง
No. No! This is not what I want.
วันเดอร์ เขาแวะมาหาผมตลอดเลย
ลุยเอียงล่าง
เล่นสองฝั่งได้นะเฮ้ยคอวะ
สลิมลงไปด้วย
โซโล่ไปกันน่ะ
ไปไป เราก็ไปไป
ไปแล้วสลิมก็ไป
สวยละวันเดอร์ triple kill ลูกอี้น่ากลัวเนี่ย เข้ามาทีนี่เข้ามาห้าเลย เงินห่างพันสาม น้องกิตตัดเลนได้
บนแตก
เขามาล่างเยอะครับแนนตี
Your team has destroyed a tower.
เงินผมตามนี้อยู่สามร้อย
Your tower has been destroyed.
บนสาม
โอ้แรงเกิน ครึ่งหลอดเลยเนี่ย
Beware of the brush. Attack the enemy. Our middle lane tower is under attack.
Others must be creating art on Dream Mountain.
Enemy onslaught.
เฮ้ย หนึ่งแปดแล้วครับตอนนี้
ไม่มีปิดนะ เล่นยากเลยเฮ้ย ได้แค่นี้
มันได้อันตินะครับ มันได้อันตินะ
ทีมเขาอยู่ตรง เฮ้ยเราเลี้ยวสวย
ป่ามันน่าจะเอ็นแบงค์นะพี่กิต
เกมก่อนได้นะเกมก่อนได้นะ
A painting is like
ได้ละ
ข้างบนนัวอยู่ครับ
a The ecstasy
หาตังค์รัวๆตอนนี้
have that
An ally has been defeated.
ได้ดาบฟ้ามาบอกเลยสบาย
ผมว่าเลทเราน่าจะได้เปรียบนะ มียามีรอเลี้ยวนะ
ดีเนี่ยที่ถอยมา
ป่ามันน่าจะเอ็นแบงค์อะ
No. No! This is not what I want.
วันเดอร์ตายอยู่นะ ดูอี้อยู่กลาง แอดวีล่างเดี๋ยวมาบน
อาจจะตีดาบแต่เราได้ก่อนมา
อ่ะโตโร่เห็นโตโร่ละ น่าจะไม่ฟิกมั้ง
ลงล่าง โอเค
เฮ้ยลูอี้มัน
ลุย
โอ้เสียดายไม่ฟรี
ลุยฟิกลุยฟิก
เอ้ยล่างผมมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบสวยตบสวยเหี้ยฟ้าหมดเลยเฮ้ย
ต้องออกได้นะอุ้ยโอ้โหวาร์ป
อืมวันเดอร์เข้าผมวะ
พี่กิต
จะตายนะจะตายนะวันเดอร์อ่าฆ่าเลย
มาทางนี้ มันมีแข่งว่ะพี่
อันตีไปแล้วอันตีไปแล้วอันตีไปแล้วเออ
An enemy has been defeated.
แตกกลาง สวย
Your team has destroyed a tower.
ตรงนี้ก็เราเสียไปสามนะครับทีมเขาเสียไปสองแต่ว่าเราได้ป้อมกลางแขกมาด้วยนะ
It's an entirely new vision.
เราเรียกสี่พันแปด ไปจัด
Impasto!
ลิมิตนี่
มันน่าจะตี
ตีทันไหม
เรากินนุช
สิบวิอ่ะผมว่าเราอาจจะทัน
วัดเข็บ
ถ้าเป็นแวนอ่ะ
มีหรอก
มาแล้วนะอืมมากลางๆแล้ว
มันมาแล้วนะ
Thrill. The ecstasy must have that
ทัน
มันได้หาย
illustrated.
บนสอง
บนสองมันลุยคอได้อะไรบ้าง แต่เรามีรอยเลี้ยว
มันเรียกมาแล้วก็สวนได้อยู่
ก็ปิดบนเขาคอนะ ถ้าจะปิดต้องปิดแบบไวๆอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวผมเล่นล่าง
เนี่ยเรียกแล้ว
เรียกละ
ก่อน
Uncultured brutes,
ผมว่ามันต้องมา
มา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 
all of them. What did
ยังไม่มายังไม่ไป
โน้ตแอดวี
มันมาบนสอง
ไม่เล่นต่อ
พิกไม่มี
ได้
เฮ้ย
มันได้ไปแล้วครับมันได้ไปละมันได้ไปละ
เฮ้ยผมยิงได้ผมยิงได้มันได้อะ
เฮ้ยวันเดอร์กลับไม่ทันนะ
ตายตายตาย เดี๋ยวตีกลางให้บนหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งเลยอะข้างบนอะ
ตอนนี้ชนะ
สวัสดีแอดวีเฉยครับเมื่อกี้
เดี๋ยวมาหายเดี๋ยวมาหาย
ถ้าตอนนี้ชนะแล้วก็สองหนึ่ง
เดี๋ยวมาหายนะครับ
เล่นขวาเล่นขวา
รู้รู้ยิ่งมีพลิกนะนะ
ตรงนี้เรา warp กลับนะครับว่า timing อ้อยเขาลงมาด้านล่าง
เล่นกลางต่อไป มันไหนมันไหน เราเรียกเรามีอันตีด้วย
เราต้องขึ้นไปรับบนแทน
น่าจะโซนหนักใหญ่
โอ้โหเจรัส
Now, the others must be creating autumn in the mountain.
ต้องรอพี่
เล่นออบเจกต์ได้
โซโล่อยู่นี่
เขาเอาดาร์กว่ะ
โซโล่อยู่
จะไฟไหมหรือว่าจะเอาก่อน
เอาก่อนก็ได้
No.
โอเค
มังกรก็ได้ครับ
No! This is not what I want.
เฮ้ยวันเดอร์ไม่ตีนั่นอะ ช้าจัด
ล่าสุด
ไม่เรือมาก็อยู่บน
ผมเดินไปดู
ผมหัวนะแต่ฟ้าผมมี
ได้ได้
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
วาร์ปครับวาร์ป
มันได้เอ้ยเดี๋ยวมาลงเดี๋ยวมาลง
ตายได้นะเนี่ยโซโล่อะ
ตาครับอ่ะ
ผมเอา
อืม
เชี่ย
ไม่ทัน
จะพลิกฟรีวะนะ
มาดูปั๊ม
ครับล่างน่าจะ
หยิบ รีมิกไปเป็นเพื่อนซะหน่อย
มันได้อยู่บน
ดานี่ห้าวิครับ
ดูดีดูดีตานี้ บนออกมา
Your team has A painting is like a window into the painter's mind.
คอไม่นำแต่เงินนำ เกมก็นำ
อืม
ส่งดี น่าตายมาก
เอาไหม
มันได้ ถึงเหรอ บนโซโล่
สลิป
อ๋ออยากกลับเอง
เรียกละเรียกละเรียกละ
เราเคลียร์ล่างเลย หัวเล็กครับ
บนสาม
ทำไว้เดียวครับช่วงนี้
เอ๊ะอ้อยไม่น่าไหวเร็วมาเงินไม่เยอะด้วย
เฮ้ยมันเอา
ปิดได้ปะปิดได้ไหม ลุยมันมีเรียกยังอ่ะผมไม่มั่นใจว่ะ
มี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 
ไม่มีเรียกไม่มีเรียกเพิ่งเรียกไปเพิ่งเรียกไป
เพิ่งเลือกใช่ไหม
เฮ้ยคนตกปึ๊บ
ไม่ใช่ละ
ไม่ล่างตัววะน่ะ
โอ้
ไม่น่าเลย
ล่างตามว่ะพี่บอม
อืมปล่อยเลยก็ได้นะ
ไฟฟิกแครี่ครับ ลูอีนี่เขาออกแข็งไวมากเลยนะ
ทันไหม
น่าจะไว้ดึงเวลาตอนกลับบ่อ
สิบวิอันตีนะ ตัวโลอยู่นี่
ไวเกิน
เรากัน
ผมว่าเขาเล่นแล้วก็ตัวยิงโดนเขาเล่นแน่
เรากันในก็ได้พี่
กลางมีเวฟ
อืม
มันได้เจ็บนะข้างหลัง ตายเลยเหรอ มันรีเซ็ตได้ด้วย
โอ้โห
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วกลาง แต่น่าจะเล่นล่างต่อ
เรียวมาได้
ไป
หรือมาฟิกนะครับ
กลางเข้า
เจ็บนะเจ็บนะป่า เล่นได้พี่บอม
เอาวันเดอร์ได้ไหม
ถ้าทันก็เอา ถ้าไม่ทันก็ได้
ผมว่าทัน
ได้ไหม
อ่ะตรงนี้ไฟตะกี้ชนะไปนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปดันบนเลย ทำไว้บนก่อนครับ
A painting is like a window into the painter's mind.
ดูก่อนนะพี่บอมเผื่อผมไปปิดกันทัน
โอเคครับ
เอ้ยระวังพี่
แต่ถ้าไปสู้เราน่าจะแพ้นะ
โอ้เยอะจัด
โซโล่อยู่นี่
สลิมครึ่งครับ
ฟิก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 โซโล่ฟิกแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเขาพลาดเขาพลาดเขาพลาด
พี่กิดได้ปะได้
เล่นได้เล่นได้เล่นได้โซโล่ฟิกไปแล้วซอยรัวๆเลย ตบออกได้ปะ
กลับกลับ
ถึงปับไว้
ได้สลิมได้สลิมได้สลิม
แอดวีตาย เฮ้ยจบได้ไหม
มาล่าง
รีคอแล้วด้วยอะ
ล่างมีสลิม
มามารอเล่นล่างหน่อยดิ
มาก็เข้า
หมูไปกลางละ
Your team has
ล่างจะเข้าสิบวิวันเดอร์เกิด ยานเราไม่อยู่นะ ถอยไหมถอยก็ได้นะ
สลิมฟิกสิบหกนาทีนะที่สิบหกนาทีนะพี่
โอเค
สิบหกนาที
ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ ในเลนอ่ะตอนนี้เนี่ย คือหนึ่งหนึ่งผมไม่กลัวใครเลย ไม่กลัววันเดอร์ด้วยเอาตัวรอดได้เพราะงั้นเนี่ยเวลาดัน offlane ตรงนี้เนี่ย
วันเดอร์แม่ง เข้ามาเร็ว
ทีมเขาต้องมาสองคนอย่างน้อยนะครับ
Uncultured beasts, all of them.
มันก็ทำให้ เลนอื่นเล่นง่ายขึ้น
What do they know of an artist's struggle?
ไม่เลย เราเล่น
ผมว่าล่างมันรอเรียก
ๆเขาเล่นสองเราลุยคอเรียกตลอดเลย
ใช่มันรอให้เรา
ตอนนี้เขาจะคอดาร์กนะเนี่ยเราน่าจะต้องปิดวันเดอร์ก่อนอะเห็นปะพุ่มเลสอะ
ไม่ได้
ปิดทันไหมอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
No.
เจ็บเจ็บ
No.
ไม่ทันจะเจ็บ ได้ทำร่างด้วย
This is not what I want.
เดี๋ยวมาหายเดี๋ยวมาหาย
มันเดินน่าต้องไปดีอ่ะ
ตอนนี้มีดับแดงนะครับ
อยากจะเล่นอันตีไปแล้วนะลุยอะใช่
พี่บอมได้ไหม
ได้แข่งลุยนะ
ได้ออกได้นะ
ตาย
ใส่ ทางทำอะไร
ตอนนี้ถ้าลุยไม่มีแข็งไม่มีฟิกเนี่ยอันนี้เข้าชุดเดียวตายเลยนะครับ
เอ้ยกลาง
ไม่ตาย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยสลิมสลิมตันได้
นี่เดี๋ยวมาอยู่ล่างนะ
Is to see the
ไม่มีฟิกไม่มีฟิกไม่มีฟิก
ไปผมผมตีได้ผมตีได้
ลุยแข่งไปแล้วนะครับ
มันได้มันได้มันได้ เนติเนติ
บนอีเวฟนะ
ตีได้นี่ผมตี
ดักดักดัก
เดี๋ยวผมโซนให้ก็ได้นะพี่ไปตีเลย
Now, the others created into monsters.
ไม่ไหน
เวฟล่างมี
ดีนะครับ
Ecstasy! Must have that illustrated!
เดี๋ยวมาตีเลสไป
Impasto! A painting is like a window into the painter's mind.
ต้นไม้ตายไหมอ่ะ
แข่งเยอะ เล่นด้วยนะโอ้ยจะตายนะบันเดอร์ครึ่งหลอดแล้วนะ มีหลุมนี่ดักคู่นะ
No.
ตอนนี้เราต้องไล่ wave ขึ้นไปก่อนนะครับ
No! This is not what I want.
แล้วก็เช็คคุณไว้นะ
ผมสาม
Surprise!
I need help.
ทางเข้า
Uncultured brutes, all of them. What did they know of an artist's struggle?
เดี๋ยวผมรอเล่นกับคีปก็ได้
เล่นบนไหม เล่นไม้อยู่ล่างวะเจ็บนะเดี๋ยวมา
วันเดอร์เจ็บมาก
Now,
วันเดอร์ติ
ลุยแข่งลุยแข่ง
ผมคัดให้
เดี๋ยวมาเสียฟิกเสียเกิดป้อมแตกเดี๋ยวมันเลย
อ้าวออกไม่ได้
I long for
อ่ะไฟนี้ได้เยอะมากครับได้ทั้งก่อเกิดได้ทั้งเคียววันเดอร์
My master.
ได้เอสวีคุ้มแต่จริงตะกี้ถ้าได้วันเดอร์เป็นของแถมด้วยจะดีมากนะ <laughs>
หึ
มันได้หาย
ปิดทันปะวะข้างบนไม่ดับแดง
ผมน่าจะทันนะมันเดี๋ยวมามันบางอ่ะไม่ทัน
เดี๋ยวไปละดับเดี๋ยวว่ากดดับใหม่นะครับ
วาร์ปล่างเลยนะเมื่อกี้เขากะเล่นสองเหมือนเดิมเลย
มาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยทันนะ
ไม่ผมว่ามัน มันน่ามันน่าวางบอกกลับ
Painting is like a window into the painter's mind.
เออวะจริงจริงไม่ได้กดวาร์ปมันเอาลุยไปด้วยผมมาเอามาเอาลุยมาด้วย
เนี่ยมาสองมาสอง
See.
มาสามเทียบกลางเข้านะ
มาสี่บนสี่จะได้หาย
โห
ทางเข้าอะดิ
Embellish!
บนเว็บเข้ามันได้หาย
Impasto! Uncultured brutes, all of them. What did they know of an artist's struggle?
แม่งเหมือนเดิมอะวิ่งสองวิ่งสามรอบนี้น่าจะวิ่งบน
ตอนนี้ของผมพร้อมมากๆเลย
ล่างวะลุยไปล่าง
No. No! This is not what I want.
อ่าเจ็บนะชิมเพื่อนน่าจะเอาไปสองละข้างบนอะ
A painting is like a window into the painter's mind.
ไปห้าผมว่าเราดูดีกว่านะ อย่ารอเลี้ยว
ใช่ไงพี่แต่มันเล่นแยกกัน
อืมหาช่องได้ต้องรีบเปิดเลยวันเดอร์แม่งเงียบนานมากคอละ
แรงละแรงละแรงละแรงเดี๋ยวมากลับเดี๋ยวมากลับ
ถ้าถ้าเราตีเรียกมันมาได้ไหมแล้วก็ไฟนัวทีเดียวเลยอะ
ได้
แต่มันจะไหวไหมไหวแหละเพอลุยเรียกไปแล้วมันจะ
เล่นคนน่ะตัวเราเก่งกับคน
Now, the others must be creating art on Green Mountain.
ของผมครบเลย นะ
มาอยู่
ไปเฮ้ยตีตีตีได้ปะตีได้ปะตีเลย
มันสองมันสอง
ตีละตีละตี
ไปครับไป
ตรงนี้นี่ทีมเราสั่งตีเพราะว่าปราบออฟขึ้นข้างบนนะครับแล้วโลอี้ไม่มี
เอาไงอ่ะ
ตีอยู่ตีอยู่
เรียกนะไม่มีคอนะครับ
คิวเราดีก่อนนะคิวเราสองเหรียญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ได้
พี่พี่พวกพี่ตีเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมไปยื้อเอง
เฮ้ยสลิมตายวันเดอร์มานะ
มีตีครับ
ผมเสียเกิดอันตีแล้ววันเดอร์
ออกได้ออกได้ออกได้
กลัว เจ็บว่ะเฮ้ยโดนวันเดอร์
เดินไม่มีติเดินเดินหมดแล้วเดินหมดแล้วไม่มีติ
ผมน่าตายเฮ้ยผมออกเลยตอนนี้ โอ้แล้วพี่บอม ไปไกลจัดโอเคไปพี่ชนะละพี่บอมไอ้
พี่บอม พี่บอม
ไอ้จบแล้ว
เหี้ย
ไป
ครับ
มาเว้ยไม่
ทำอะไรตรงนั้นพี่บอม
ได้ช็อตโชว์
ไม่ได้โฟกัสนะ ไม่ได้โฟกัสนะแต่ข้างหลังแตกหมดนะเห็นอะ
ดี
สวยพี่
พี่บอมไปทำอะไรตรงนั้นคนเดียวพี่
วันเดอร์แม่งเลงผมทั้งเกมเลยพี่ชาย เอาละครับเจอกันครับผม เฮ้ยฆ่า pro player หน่อยเว้ยเอ้ย สวย ตอนแรกเหมือนดูทรงพี่บอมจะเปิด dark อยู่ดีก็ไปเฉยเลย
เอาแอดวีก่อนเลยเนี่ย
เห็น dark เลือด dark เลือดเต็มผมเห็นใจเสียเลยกู ยอดยอดเก่งมากครับทุกคน เราชนะตีอดีตโปรได้ปะครั้งนี้เรามาเล่นกันครั้งแรกนะ
โอเค ขอบคุณที่เรียกครับผมขอบคุณครับ
โอเค นี่ครับไว้เล่นกันครับทุกคนเลยขอบคุณมากครับที่มาช่วย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันครับผม
ขอบคุณเหมือนกันครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
อ่ะหลักเกมนี้นะครับ ในช่วงจังหวะที่ผมเข้า แอดวี หลายครั้งนี่ก็เอ่อ แอดวี ไม่ค่อยมี flicker นะครับ ส่วนหนึ่งคิดว่า แอดวี น่าจะเสีย flick ให้กับ น้องๆในทีมนะครับ ก็ทำให้ผมเล่นค่อนข้างง่ายนะครับในในเกมนี้ เพราะว่าถ้าเล่นหยานแล้วผมมี flicker มีอะไรพวกนี้เนี่ย ไปเข้า carry ที่มี flick อย่างสลิมเนี่ย อันนี้โอกาสได้ kill เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะเกมนี้ก็สนุกมากครับ ขอบคุณทุกคนด้วยครับผม ขอบคุณจริงๆครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!